สวัสดีครับผมสวัสดีทุกพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้บ่าวต้าสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งการใส่งานเบื้องต้นนะครับ ว่าเสียงจังหวะของ Yamaha PSR รุ่น 450 ตัวนี้ขายในราคา 7,900 รวมส่ง มีอยู่ 2 เครื่องพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถาม ผู้ใดโทรมาก่อนก็ได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมีอยู่ 2 เครื่องสภาพซ้ำกันเลยพี่น้องสภาพงามๆนะครับ เฮาเลยคัดแยกมาตัวหนึงเพื่อมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ โดยรวมของเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องงามพี่น้อง ทั้งสองเครื่องงามนะครับ แต่ว่าเฮาเอามาให้พี่น้องเบิ่งตัวเดียวก่อนนะครับ หรือว่าพี่น้องสามารถเข้ามา test เข้ามาลองเล่นได้นะครับ เครื่องงามครับ ริมยังขาวอยู่นะครับ body สวยครับ body สวย เบื้องด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเอาไปหัดเอาไปเล่นนะครับ เอาไปฝึกเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเล่น นะครับยามแลงอยู่ไฮ่อยู่นาก็ได้พี่น้อง สำหรับผู้มีลูกมีหลานผู้เฒ่าผู้แก่นะครับอ่ะไปที่นี่เฮามาลองเบิ่งนะครับเฮาแปลภาษาไทยเรียนะครับ ตัวนี้บ่าวต้าได้แปลภาษาไทยแล้วเอาที่มันจำเป็นนะครับ เห็นบ่มีระดับเสียงมีเปิดปิดเครื่องนะครับ มีเพิ่มความเร็วมีโซโล่กลองนะครับ มีจบจังหวะนะครับ มีเสียงนะครับ มีแบ่งมี save นะครับ มีเพลงมีจังหวะมีเสียงนะครับที่เอาเฮ็ดไว้ให้ฟังก์ชันนะครับ อ่ะบัดที่นี่มาเบิ่งคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มีทั้งหมด8แบงค์ครับ มีทั้งหมด8แบงค์เขากดเช็คแบงค์นะครับเช็คแบงค์ แบงค์หนึ่งนะครับ แบงค์หนึ่งนะครับ เสียงที่หนึ่งครับ เป็นเสียงออร์แกนครับ เสียงที่สองครับ ตัวนี้เป็นเสียงสดๆนะครับ มี8แบงค์แบงค์ละ2เสียงกับ16เสียงนะครับมาเบิ่งแซงแบงค์2พี่น้อง เป็นเสียงที่บ่าวต้าเฮ็ดทั้งหมดนะครับแล้วเอามาลงไว้แบงค์ในแบงค์นะครับ เสียงพิณนะครับ เสียงดีครับตัวนี้เป็นการอัดสดๆให้พี่น้องได้ยินชัดเจนไปเลยนะครับ เสียงแซกโซโฟนนะครับ มาเบิ่งแบงค์3นะครับ เสียงที่1นะครับ เสียงแคนครับ เสียงที่2ครับ เสียงโหวตครับพี่น้อง แบงค์3แบงค์4แบบที่นี่นะครับแบงค์4เสียงที่1เสียงซอหนึ่งจังหวะเล่นได้16เสียงพี่น้องโอ้นะครับเสียงหลายเลยนะครับมาเบิ่งเสียงเสียงที่2ของแบงค์4เป็นเสียงโป่งล่างครับ กดที่แบงค์5ครับเสียงที่1ครับ พิณตัวที่2ครับ เสียงที่2พิณนะครับ แบ่งหาเสียงที่2เป็นเสียงกีตาร์โซโล่นะครับ แบ่ง6นะครับแบ่ง6เสียงที่1นะครับ แบ่ง6เสียงที่2เป็นเครื่องเป่านะครับแบ่ง6 7เสียงที่1ครับ เป็นประเภทเครื่องเป่า แบ่ง8เสียงที่1ครับ เสียงที่2เป็นเสียงสติงนะครับ มาลองเปิดนะครับ เสียงพิณนะครับ ขออนุญาตพี่น้องนั่งเนาะตัวนี้จะเล่นมือเดียวนะครับเล่นมือเดียวความสัมพันธ์ พวกกลองพวกเบสอาจจะบ่ไปนำเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเล่นบ่เก่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นการสาธิตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่ารุ่นนี้สามารถลง ได้16เสียงใน1จังหวะนะครับเขาอาจจะเล่นบ่เก่งดอกนะครับอ่ะ เปิดเล่นจังหวะครับนี่คำว่าเปิดเล่นจังหวะ อ่ะมักดังกับเปิดดังครับ ที่นี่จับคอร์ดเบสครับ เสียงจะมีเสียงกีตาร์ที่คอร์ดมีเสียงแคน บัดที่นี้เราลองกดเสียงนะครับ โซโล่กลองครับพอดีมือหนึ่งถือกลองครับ ยายเล่นเสียงแซกโซโฟน เขาอยากจะเล่นเสียงกีตาร์อีกตัวหนึ่งนะครับเขาอยู่แบ่งหาครับลองสรุปกลองให้เบิ้งครับ ตัวนี้เสียงดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดหาอยู่นะครับตัวนี้นะครับสามารถเล่นจังหวะตามที่บ่าวตาบอกนะครับได้เลยนะครับตัวนี้ พี่น้องก็เอาไปเล่นนะครับจังหวะไทยนะครับบ่ว่าจะเป็นจังหวะมาฟังเสียงจังหวะกลองยาวเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เราได้แก้ไขจังหวะใหม่หมดนะครับเพิ่งจะแก้ไขมือเช้าเพิ่งจะได้รีวิวพี่น้องได้เบิ่งนะครับแก้ไขจังหวะใหม่ให้หมดเลยของรุ่น PSR 450 พี่น้องสามารถนะครับหากพี่น้องมีเครื่องพวก Yamaha ตระกูล PSR นะครับสามารถโทรมาสอบถามได้อยากลงจังหวะอยากให้บ่าวต้าแต่งเสียงลงจังหวะให้ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับถือเครื่องมาหาบ่าวต้าก็ได้นะครับหรือว่าเป็นรุ่นแผ่นดิส floppy disk ก็โทรมานะครับบ่าวต้ามีจำหน่ายให้พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เห็นบ่จังกล่องยาวมีเสียงแคนมีเสียงกีตาร์ตีคอนให้นะครับ เฮาเปลี่ยนเสียงใหม่ครับกดที่แบงนะครับเฮาจะเล่นเสียงไหนก็กดได้เลยครับอย่างเล่นเสียงซ้อ อยากเล่นเสียงโปงลางนะครับ อยากเล่นเสียงโหวดนะครับ เสียงแคนก่อน ง่ายเสียงโหวดนะครับ เล่นแบ้งหนึ่งนะครับเสียงออร์แกน อย่างที่บ่าวต้าบอกนะครับว่า1จังหวะนะครับสามารถเล่นได้16เสียงนะครับเล่นได้16เสียงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาฟังจังหวะต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ลองฟังจังหวะผู้ไทยนะครับหรือว่าพี่น้องสนใจนะครับอยากเล่น หรือว่ามาลองเทสนะครับอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับมาลองกดฟังจังหวะผู้ไทยในการเล่นเสียงใส่เสียงพิณนะครับ เปลี่ยนพิณตัวใหม่กดแบ่งหาเสียงที่หนึ่งครับ อยากเล่นเสียงโหวตครับกดแบ่ง3เสียงที่2ตัวนี้ดีนะครับบาตาเฮดนะครับบาตาเฮด เป็น เสียงโป่งล่างนะครับในเสียงที่4 ให้พี่น้องฟังข่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นนี้เป็น Yamaha นะครับ PSR รุ่นนะครับ PSR รุ่น 450 ในราคา 7,900 รวมส่งหรือว่าพี่น้องอยากจะเล่นจังหวะโบเลโลนะครับโบเลโลนะครับมาลองเล่นจังหวะโบเลโลในเสียงสตริงนะครับ กดเสียงสตริงอยู่แบงค์8ครับแบงค์8เสียงที่2ครับ ตัวนี้เป็นการอาสดนะครับ เปลี่ยนแบงค์ใหม่ครับเป็นแบงค์6นะครับเสียงที่2เป็นเครื่องเป่า เสียงที่1แอคโคเดียนครับ เสียงแซกโซโฟนนะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้เสียงดี ผู้ใดกะอยู่ใกล้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยู่ใกล้ก็โทรมานะครับหรือว่าจะเข้ามาเบิ่งก็ได้นะครับคลิปนี้ก็สิขอไว้ซ้ำนี้นะครับว่าผิดๆถูกๆนะครับลิ้นพันกันเลยพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเป็น Yamaha PSR รุ่น 450 ในราคา 7,900 นะครับผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับฝากเบอร์โทรนะครับบ่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะเป็นนะครับ เพจร้านเด้อพี่น้องเด้อเพจร้านนะครับ เพจบ่าวต้าพ่อลูกสามทางช่อง YouTube กับบ่าวต้าพ่อลูกสามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสามารถเข้าไปติดตามในเพจหรือว่าติดตามทางช่อง YouTube หรือว่าแอด ID Line มาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอามาลองฟังอีกจักจังหวะก็ได้ครับ เป็นจังหวะสามช่าครับ เอาเล่นเสียงนะครับ เครื่องเป่าใส่แอคโคเดียนครับ เสียงแอคโคเดียน ครับประมาณนี้เดี๋ยวมีจังหวะหลายๆจังหวะที่เขาจะลงให้นะครับบ่ว่าจะเป็นตะลุ่งสองไม้นะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ